สุพรรณบุรี ดินแดนแห่งเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน มีความงดงามในเรื่องราววิถีแห่งสายน้ำที่จะบอกเล่าภาพอดีตและชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี ให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาสัมผัสและค้นหา เพราะที่นี่คือเมืองต้องห้ามพลาด พลัสสุพรรณบุรีค่ะ
ถ้าพูดถึงจังหวัดสุพรรณบุรีเมย์นึกถึงเมืองที่มีเอกลักษณ์มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำเนียงภาษา วรรณกรรมพื้นบ้านเก่าแก่อย่างขุนช้างขุนแผน ดินแดนแห่งเกษตรกรรม พิพิธภัณฑสถานต่างๆ มากมาย ตลาดน้ำโบราณเก่าแก่กว่าร้อยปี อาหารการกินที่หลากหลาย และการที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวเรียนรู้วิถีไทยกับสายน้ำก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เมย์อยากมาสัมผัสค่ะ
ในวันนี้เมย์เลือกเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันธรรมดาค่ะ เพราะว่าเมย์อยากสัมผัสกับบรรยากาศ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี ชมความงดงามและเรียนรู้วิถีไทยกับสายน้ำ ชุมชนบางปลาม้าสุพรรณบุรีให้เต็มที่ ด้วยการขึ้นเรือที่บ้านสวนแผ่นดินแม่ แล้วล่องเรือตามรอยประพาสต้นรอห้า รับฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาจากพี่โสพล แล้วสูดบรรยากาศความสดชื่นของธรรมชาติให้เต็มปอดจากสองริมฝั่งแม่น้ำ
ที่นี่นี่มีมีประวัติความเป็นมาเยอะมากน่าจะจัดทำเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชน เป็นการท่องเที่ยวประเภทเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ประเพณีและวิถีชีวิตความเป็นไทย กับสายน้ำแล้วเราก็ท่องเที่ยวในชุมชนในกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยโดยใช้เรือทั้งหมดเลย ลืมรถไปเลยครับ
อิ่มบุญอิ่มใจไปกับการกราบไหว้พระขอพร สักการะปู่มั่น หลวงพ่อขาว และไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จากนั้นก็ล่องเรือแวะวัดแก้วตะเคียนทอง และวัดบางยี่หน ซึ่งเป็นวัดในตำนานประพาสต้นค่ะ หลังจากที่เมย์ได้ล่องเรือชมวิถีชีวิตชุมชนริมสองฝั่งแม่น้ำแล้วเมย์ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้วิถีชุมชนบางปลาม้ากับกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการถักไหมพวงมาลัยที่สวยงาม การทำขนมทองม้วนสูตรโบราณค่ะ นอกจากนี้เมย์ยังได้ลองทำอาหารพื้นบ้านเมืองสุพรรณบุรี น้ำพริกเผาสูตรโบราณ และต้มยำปลาม้าอีกด้วยนะคะ
แท้แดนี่ค่ะฝีมือของเมย์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกเผาสูตรโบราณทานคู่กับปลาดุกย่างแบบนี้ และพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือปลาม้าต้มยำน้ำใสค่ะ รสชาติจัดจ้านแน่นอนค่ะ และเมนูสุดโปรดของเมย์นะคะบวบผัดไข่ค่ะ อาหารพื้นถิ่นอร่อยๆแบบนี้ต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่ค่ะอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าตอนนี้ท้องร้องแล้วล่ะค่ะ ขอตัวจัดการอาหารที่อยู่ตรงหน้าให้หมดก่อนนะคะ
นอกจากนี้ที่สุพรรณบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานมังกรสวรรค์ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองสุพรรณบุรีที่ตั้งอยู่บริเวณศาลหลักเมืองค่ะ และวัดป่าเลไลวรวิหารที่มีพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่ามีอายุราว หนึ่งพันสองร้อย ปีมาแล้วเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล อีกทั้งยังมีตลาดร้อยปีเก้าห้อง ซึ่งปัจจุบันยังคงเห็นสภาพตลาดริมน้ำแบบอดีต ที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์เอาไว้ และในทุกวันอาทิตย์ ชาวบ้านจะนำสินค้าอาหารคาวหวานมาจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนค่ะ
วันนี้เมย์มีความสุขมากๆเลยค่ะ ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิตจริงๆของชาวบ้าน ที่ยังคงผูกพันกับสายน้ำแล้วก็ได้ซึมซับกับเรื่องราวของวิถีไทย วิถีชุมชน ที่ชุมชนบางปลาม้าเมืองสุพรรณบุรี ถือว่าวันนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าเมืองสุพรรณแห่งนี้ค่ะ เป็นเมืองต้องห้ามพลาดพัดค่ะ และวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย